อ๋อไม่มีอะไรครับผมไม่ได้เป็นอะไรครับอ๋อพอดีผมไม่ได้เป็นอะไรครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับ การทำฆ้องนะครับ ซึ่งผมแนะนำใช้ค้อนนี้นะเป็นค้อนกลมนะครับ ซึ่ง วิธีเล็งครับตรงกลางครับผมวัดเม็ดเราต้องวัดเอาครับ อันนี้ผมตีไปแล้วนะครับแล้วก็เชือกครับหาตะปูหรือเครื่องเจาะอะไรก็ได้เจาะมาแล้วก็มัดเชือกห้อยอย่างนี้ครับ เดี๋ยวมาดูการขั้นตอนกันครับอย่างแรกครับเจาะรูตีตุ่มนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับเชือกมัน ใกล้ไป แล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ มันก็ จะเป็นเนินแบบนี้นะครับ แต่มันใหญ่ไม่พอครับเดี๋ยวผมจะตีอีกด้านข้างนะครับต่อไปครับเป็นวิธีการตีข้างครับ ก็คือเราจะเพิ่มด้านข้างนิดนึง อันนี้ต้องค่อยๆตีครับมันเป็นเนินอยู่แล้ว นี่ผมก็ทำเองนะครับนี่ จะได้แบบนี้แต่ยังไม่ลึกนะครับ ตีข้างๆเรื่อยๆครับ จนกว่าจะกว้างพอครับ ทีนี้ผมได้ จุ่มแล้วนะครับนี่ จะเป็นจุ่มแบบนี้ มันยังไม่ได้ครับ ผมได้ยินเสียงผ่านนะ เป็นเสียงที่มันชอบดัง ก่อนที่เราจะอันนี้นะครับ โอเคตอนนี้ค้อนเริ่มอันนี้ละมันไม่ดีนะ ผมจะเปลี่ยนเป็น ค้อนแบบนี้ครับผมจะใช้ด้านนี้นะดูกัน ว่าการทำเป็นยังไง ต่อไปเปลี่ยนด้านครับ หรือใครมีค้อนที่ผมใช้อันแรกนะครับก็สามารถ ใช้อีกด้านได้ครับแต่ผมถนัดอันนี้มากกว่า ตอนนี้เราได้จุ่มแล้วนะครับนี่ครับ จะได้จุ่มแบบนี้แต่ยังไม่สวยนะครับ ยังไม่เสร็จนะ แล้วก็ค่อยๆตีไปครับ มันยังไม่สูงครับต่อไปครับ ตีตรงกลางบ้างแล้วก็ตีข้าง ตอนนี้หลุมของผมนะครับ มันลึกแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่เพาะชัดนะครับ ยังไม่เพาะชัดหน่อย นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ เอาเป็น เนี่ยครับ จะได้ฟังชัดขึ้นนะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมไปเปลี่ยนเก้าอี้ก่อนนะครับ ผมว่าน่าจะ4 นาทีกว่าแล้วนะครับ ต่อไปครับ